โมดูลถัดมานะคะบน Web Sales นะคะเป็นในส่วนของตัว Business Partner Master Data เวอร์ชันแรกนะคะเราสามารถแค่เรียกดูตัวฐานข้อมูลของลูกค้าได้นะคะสำหรับเวอร์ชันนี้นะคะเรามีการ create ข้อมูลได้นะคะ edit remove ข้อมูลนะคะบนระบบ Web Sales นะคะสามารถจะเพิ่มส่วนของข้อมูลที่เป็น contact นะคะในส่วนของตัว address นะคะไม่ว่าจะเป็น bill to ship to นะคะบนตัว Web Sales ได้เลยนะคะซึ่งในส่วนนี้ถ้าเรามีการทำการ add ข้อมูลแล้วจะ interface เข้าสู่ระบบ SAP Business One ที่หน้า Business Partner Master Data ค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของตัว Report เองนะคะก็สามารถเรียกดูในส่วนของ Sale Back Order ได้นะคะระบบจะดึงข้อมูลในส่วนของ Sale Back Order จากตัวระบบ SAP Business One นะคะขึ้นมาในส่วนของระบบ Web Sales นะคะสามารถเรียกดูในส่วนของ Back Order ได้ว่ามี Order ใดนะคะที่ยังค้างส่งอยู่นะคะเราก็เรียกดูผ่านตัวระบบ Web Sales ได้เลย และก็ยังรองรับอีกหนึ่ง Report นะคะก็เป็นในส่วนของ Inventory Status เราสามารถดูในส่วนของตัว Item นะคะว่าในส่วนของ item ต่างๆนะคะมี in stock commander let order let available เท่าไหร่นะคะ